แต่ลองไปฟังทางฝั่งของทางคุณอนุทินก่อน
นาย
ใช่
กอนุทินว่าอย่างไรกับเรื่องนี้แน่นอนต้องขานรับอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
เสียงข้างมากนี้คุณเห็นชอบให้สภา จัดทำแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ
เราก็ ต้องมันเป็นเจตนารมณ์อยู่แล้วที่ อยู่ใน1 ใน 5 ข้อใช่ไหม
ค่ะ
เจตนารมณ์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรา เห็นพ้องต้องกันกับทางพรรคประชาชนอยู่แล้วนะครับเราก็จะดูที่กระบวนการมีอย่างไรแล้วก็จะเร่งจัดทำร่างขึ้นมานะ
เห็นท่านทำมีการตั้งคณะกรรมาธิการเรียบร้อยแล้วว่าให้ส่ง ในกรรมการก็คือที่เป็น
เดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวก็ทาง
ประชาชน
พรรค ภูมิใจไทยก็จะหารือกับทาง พรรคประชาชนนะครับ ทุกอย่างเป็นไปตาม ข้อตกลง
เห็นพ้องกับพรรคประชาชนว่าจะต้องทำร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกันก่อน
ใช่ถ้าเห็นสอดคล้องกันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะถ้าภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเห็นตรงกันก็ตามข้อเสนอของทางหัวหน้าเท้งนะคะก็สามารถดำเนินการได้เลยใช้มติฝั่งรัฐบาลกับในส่วนของพรรคประชาชนก็เสียงมากพออยู่แล้ว
ใช่ ครับแต่ที่พรรคประชาชนตั้งแถลงทันทีเลยแบบนี้เนี่ยโอ้โหไปกดดันฝั่งพรรคภูมิใจไทยฝั่งคุณอนุทินหรือเปล่า
เอาก็แน่นอนเขาตั้งเงื่อนไข4 เดือนไงแล้วเริ่มมีเสียงเขย่าพลังดูดเนี่ยเขาก็ต้องกังวลดิลึกๆอาจจะแอบกังวลว่าเอ๊ะจะอยู่ยาวหรือเปล่าก็ต้องกดดันนิดนึงแต่กดดันอย่างไรเชิญค่ะ
ท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะพรรคประชาชนออกมาแถลง ดูเป็นการกดดันไหมว่าหลังจากยุบสภาเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเร่งทำประชามติร่วมพร้อมกับการเลือกตั้งใหม่เลยมันจะดูซ้อนไปไหมคะ
มันไม่มีอะไรต้องกดดัน
ค่ะ
4 เดือนเป๊ะ ก็ยุบสภา
ค่ะ
หลังยุบสภาก็ไม่มีใครกดดันใครได้แล้วนะจริงๆตอนนี้ก็ไม่มีใครมากดดันอะไรนะครับเราไม่ต้องทำงานกันอย่าไปกดดัน
ค่ะ ค่ะ
ทำตามเชื่อใจกัน
ค่ะ
อย่าลืมนะว่า ข้อตกลงนี้เกิดขึ้นได้รัฐบาลนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าทั้งพรรค ภูมิใจไทยและพรรคประชาชน เห็นพ้องต้องกันว่าสภาพสภาที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ทางที่ดีที่สุดก็คือ ยุบสภานะครับแต่ตอนนั้นเขาไม่มีนายกนะไม่มีผู้ที่จะสามารถทำการยุบสภาได้ก็ถึงเอาผมมา
ค่ะ ค่ะ
ผมพอมาเป็นนายก มีข้อตกลง ว่าต้องยุบสภาภายใน4 เดือนผมก็ทำตามสัญญาอยู่แล้วอย่าไปกังวล
ชัดเจนถ้ายืนยันแบบนี้นะเราก็ต้องเชื่อมั่นไว้ก่อน
ครับ ครับ
ทำตามสัญญาอยู่แล้ว4 เดือนเป๊ะยุบสภา
ใช่เพราะฉะนั้นหลัง4 เดือนแล้วยุบสภาแล้วไม่มีใครกดดันใครได้แล้ว
ก็จบไง
ก็เป็นไพ่ของภูมิใจไทยในประโยคนี้แหละ
game over ไง
นะฮะแล้วทีนี้สสรว่ายังไงล่ะฮะเดี๋ยวลองฟังอีกสักท่อนหนึ่งแล้วกันของคุณอนุทินนะครับ
เชิญค่ะ
การตั้งสสรเนี่ยต้องมาจากประชาชนตรงนี้มันจะดูความยากลำบาก กว่าที่จะมีการ
ไม่มีแล้วนี่สสรไม่มีแล้ว
ค่ะ
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนี้เป็นเรื่องของสภา
ค่ะ
ก็ภายใน4 เดือนถ้าทำได้เราก็ทำตามขั้นตอน ใช่ไหมถ้าทำไม่ได้มันก็ค้างเอาไว้แล้วก็ ยุบสภาต่างคนก็ไปเลือกตั้งแล้วก็ทุกคนก็ต้อง ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนฟังว่า พรรคแต่ละพรรคเนี่ยจะมีแนวทางในการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไร
เดี๋ยวคงต้องให้ผู้นำฝ่ายค้านกับนายกรัฐมนตรีคุยกันอีกรอบ
คุยกันก่อน
เพราะทางฝ่ายค้านเองเขาก็ยืนยันว่าเขาอยากจะขอความร่วมมือร่วมแรงในการผลักดันขับเคลื่อน
ใช่
เรื่องของสสร
ครับ
แต่ในส่วนของท่านนายกอนุทินก็บอกชัดเจนในเมื่อมันตีความมาแบบนี้แล้วการแก้รัฐธรรมนูญกับกรอบระยะเวลาที่เหลือก็เป็นเรื่องของสภาแล้วแหละก็ไม่ต้องไปตั้งสสร ก็เนี่ยแหละจะแก้ตรงไหนสภาทำหน้าที่ไปเลย จะมาตราตรงไหนที่มันเป็นปัญหาสะดุดทำให้การเลือกตั้งที่ผ่านมามันรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมก็ไปแก้ในจุดนั้น
ก็ยุบสภา4 เดือนก็จะจบแค่นั้นแล้วโอ้
ต้องรอดูกันต่อไปแน่นอนเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอนค่ะ
ครับครับ